สวัสดีค่ะ วันนี้เข้า4 โมงแลง 4 โมงแลง ไปหาล้างรถก่อนพี่น้อง รถต้องการล้าง แล้วก็ไปหาซื้อมะม่วงดอง ซื้อมะม่วงมาดอง <laughs> เดี๋ยวหลังก่อน เบิ่งกล้องหน้าเอา โอเค ไปกันเลยค่ะ อันดับแรกหาซื้อมะม่วง อันดับแรกมาหาซื้อมะม่วง เสร็จแล้วค่อยไปล้างรถ พอตอนแลงๆมาตอนเย็นๆมานะมะม่วงมันจะหมด มะม่วงน้อยนะ มะม่วงน้อยนะ ทุกคน คนติดหวัดเยอะมากเด้อ จะบอกให้เด้อ คนเป็นไข้นิดๆหน่อยๆนี่ เด็กๆไม่ค่อยมาทำงานกัน ชีวิตต่างแดนพี่น้อง ตอนเช้ามานะ ก็ส่งลูกนักเรียนไปโรงเรียน แม่ผัวมารับลูกชาย ส่วนลูกสาว <coughs> สาวจันมาไปส่งเอง พี่น้องเอ้ย รถก็ต้องมีคนละคันกับผัว กับสามี คันเดียว บ้านหลังหนึ่งมีสองคันเท่านั้น ถ้าเกินนั้นก็ไม่มีที่จอดนะ ไปหาซื้อมะม่วงดองได้สูตรจากพี่สาวมา พี่สาวบอกว่าสูตรนะแจกว่าซั่น ต้มน้ำเกลือ ใส่เกลือให้เค็มหน่อย อย่าเค็มเยอะ ให้เค็มหน่อยก็ถือว่าเค็มแหละ คนไม่กินเค็มก็คือแบบว่า อย่ากินมะม่วงดองเลย อย่าทำมะม่วงดอง ไปหาซื้อเอา <laughs> ถ้าคนแบบว่าสะใจในการใส่เกลือแล้วก็ต้มน้ำให้เดือด แล้วก็วางให้มันเย็น วางให้มันเย็น 2 ชั่วโมงขึ้นไป แกบอกนะ ชั่วโมงหนึ่งก็ยังอุ่นๆอยู่บางบ้านนะ ดองมะม่วงเด้ ไม่ใช่ลวกมะม่วง แกบอก <laughs> ก็คือเราทำอะไรมันก็ต้องแบบว่า ดูแลนะ ดูแลให้ใส่ใจนะ ระมัดระวังนะ อะไรแบบนั้นน่ะ ระมัดระวังดูแล ใส่ใจ มันถึงจะได้กินเนาะ คลิปนี้ได้แค่ได้คุยนะ ได้คุย ได้คุย จะไปหาเรื่องว่าชาวบ้านชาวเมืองเขาก็ไม่ได้หรอกพี่น้อง สาวจันไม่เป็นคนไม่ชอบว่าคนนะ ว่าคนไม่เป็นนะ ด่าคนไม่เป็น แล้วก็จะเอาเรื่องคนนู้นคนนี้มาออก YouTube นี่มันก็ไม่ใช่เรื่องเด้ เรียนขับรถเป็นตั้งแต่วันแรกเลยเด้สาวจันน่ะใจถึงขนาดเลย ท้องอยู่นะ ท้องอยู่ ท้องอยู่ก็เรียนเพราะว่า ก็คือแบบ เคยอยู่กับเจ้านายฝรั่งเนาะเขายังพึ่งเราเลยเนาะเจ้านายฝรั่งไม่ใช่ว่าเขาใช้เราโดยว่าที่ว่าเขาต้องจำเป็นต้องใช้มันไม่ใช่นะเขาทำไม่เป็นเขาไม่มีความรวดเร็วแล้วก็ไม่มีการพิจารณาถี่ถ้วนไม่มีความ เขาเรียกว่า ไม่กระฉับกระเฉงนะ ไม่กระฉับกระเฉงนะ ทีนี้พอมีผัวฝรั่งแล้วเราก็รู้ว่าสามีเรา เขาทำอะไรได้บ้างอะไรเงี้ยเราจะเร็วกว่าไหมเราจะถนัดกว่าไหมอะไรอย่างงี้นะคืออยู่บ้านนอกอีสานเรานะเรารู้เนาะเราจะรู้เลย ฝนจะตกตอนไหนแดดจะออกตอนไหน ช่วงไหนทำนาช่วงไหนเกี่ยวข้าวรู้หมดเลยว่าคืนนี้ฝนตก รู้หมดเลยแต่พี่น้องนะคือเตรียมการทุกอย่างแต่ฝรั่งเขาไม่เตรียมเด้ ถ้าไม่มีเน็ตนะหายเรียบร้อยเด้ เรียบร้อยถ้าไม่มีอินเทอร์เน็ตไม่มีคอมพิวเตอร์น่ะ เพราะว่าเขาต้องบอกหมด เขาไม่ได้พิจารณาอะไรมากมายเหมือนพวกเรา อย่างล้างรถเนี่ยเขาไม่ได้ พิถีพิถันนะแต่เราคิดว่านั่งรถนั่งลาก็ต้องเช็ดให้มันสะอาดเรียบร้อยนะรถก็ไม่ต้องรกอะไรแบบนี้นะมันก็จะเหมือนในใจเรานั่นแหละถ้าใจเรารกบ้านที่ไหนที่ทำงานก็รกอ่ะใจเรารกอ่ะ แต่ถ้าเราไม่คิดอะไร มันก็แล้วไปแต่มันก็ยังรกอยู่ดีความไม่สะดวกสบายความไม่ถนัด มันก็ จัดระเบียบชีวิตไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะเพราะมันรกไง ถ้ายิ่งบ้านรกจิตใจรกก็ยิ่งใหญ่เลยแบบนี้นะ ไฟเขียวไปเลย รถติดเต็มอยู่เด้เขาจัดระบบไฟ ออกถนนใหญ่เลยพี่น้องมาที่นี่นะง่ายเห็นไหมออกถนนใหญ่แล้วขับรอบบ้านแล้วเมื่อกี้นี่ <laughs> ขับรอบบ้านแล้ว ลูกๆอยากกินโมบ้าอีกแล้วบูบ้าอีกแล้ว อะไรก็ได้แต่ชอบสีม่วงนั้นไม่รู้เขาเรียกอะไรสันว่าสีม่วงก็คือทาโร่พี่น้องเอ้ยทาโร่เผือกนะ ก็ดีแล้ว เขากินเผือกอ่ะเขาไม่กินผักนะเด็กไม่กินผัก เราก็จะไป SEB SEB ก็คือตลาด เหมือนตลาดโลตัสนี่แหละพี่น้องเอ้ยเหมือนตลาดโลตัสนี่แหละ เดี๋ยวจะให้ดูหลังกล้อง ว่าสาวจันขับรถยังไง ไม่มี <laughs> ไม่มีหลังกล้อง <laughs> ไม่เป็นไร ติดไฟแดง ติดไฟแดง พอติดไฟแดงก็หยุดพูดได้แบบนี้เนาะ อีก 5 นาทีก็จะมีตำรวจมารถดับเพลิงมาทุก 5 นาที พี่น้อง ไป ยังมีลูกศรเล็กๆให้เราไป ก็จะเป็นระเบียบแซงกันไม่ได้เด้ อย่ามาแซงกันเด้ เขาไม่ให้แซง ผิดกฎระเบียบ แล้วคนที่เราสมมติว่าคนที่เราแซงเนาะ ก็จะตกใจก็จะโทรเรียกตำรวจเลยได้ทำให้เขาขวัญผวาหายขวัญ ทำให้เขาตกใจอ่ะทำให้เขาหวาดกลัวน่ะ ไม่กล้าแซงเด้อทางนี้นะ <coughs> ไปเป็นระเบียบเรียบร้อยนี่ดีกว่าถึงแล้วตลาด ตัดผมสั้นเลยสบายสบาย ทะมัดทะแมงในการ มูฟเมนต์ตัว คนเรามันจะเดินกลางถนนเด้คนในอเมริกาเนี่ยเดินสบายเดี๋ยวให้รถหลีกเด้ <laughs> ให้รถหลีกคนเด้พี่น้อง ให้รถหลีกคน จอดไกลๆคนดีกว่า จอดตรงตะกร้ารถนี่แหละจะได้ง่ายๆเข้าง่ายๆ เห็นสตาร์บัคเราก็อยากกินสตาร์บัคอยากเสียเงิน <laughs> อยากเสียเงิน <laughs> ปิดรถก่อน ไปค่ะทุกคน เดี๋ยวจะพาไป กล้องร้อนร้อนดิ เดี๋ยวจะพาไป อ่ะ ไป จะพาไปเดี๋ยวจะพาไป เอาที่ปิดปากก่อน เดี๋ยวคุยกับคนไม่รู้เรื่อง <laughs> โอเค เราจะไปตลาดตลาดนู่นเห็นไหม ตลาด โอ้ย รถเสียแล้วบัด <laughs> เห็นตลาดไหม เดี๋ยวให้ดู กี่โมงแล้วนี่ เดี๋ยวเจอกันใหม่แล้วกันเนาะทุกคนเนาะ ให้รถไปก่อนเนาะ เออ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ โอเค เจอกันใหม่ โอ้ย ตาลายมองไม่เห็น